สวัสดีครับก็มาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ เอ่อ สามสิบนะครับผม วันที่สามสิบครับผม โอเค อืมวันนี้ บันทึกโจมตีสามารถ อ๋อ เหรียญหายไปเยอะเลยวันนี้ หายไปเท่าไหร่ โอเค หนึ่งสอง เอาละ ได้อีกหนึ่งลำแล้ว อัพอะไรต่อวันนี้ ต้องใช้เจ็ดแสนห้า อันนี้ <coughs> เลเวลเก้าละ อีกเจ็ดแสนห้ามานา ห้าแสนโอเค บุกวันนี้ได้เท่าไหร่ สองแสนห้า เริ่มจาก แค่นี้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า มีโล่มีโล่มีโล่ โล่โล่โล่ โอเค มีโล่กันทั้งหมดเลย โอเค เราค้นหากัน หลังนี้ สามลำพอหรือเปล่า ลองดู หนึ่ง สอง จะได้ครบแล้วแหละ ฝึกต่อ หลังนี้หกดาวไม่ใช่หลังนี้ โอเค น่าจะเริ่มจากฝั่งนี้ก็แล้วกัน ต้องใช้ห้าลำ ปรุงอีกรอบหนึ่งยานี้ แล้วก็ฝึกเพิ่ม ในครั้งนี้มีอยู่สอง ห้า โอเค ในพื้นที่นี้ล่ะพื้นที่ดาว พื้นที่ดาว <coughs> ต้องใช้ อย่างน้อยหนึ่ง <coughs> ไม่ใช่ดอกไม้ เพิ่ม บอลลูนตอนนี้มีอยู่สามลำ อัปเกรดให้เป็นเลเวลสี่แล้วก็ เริ่มอัปเกรดสิ่งก่อสร้างสิบห้าหลังในหมู่บ้านของท่าน สิบห้าหลังเลยนะทำนี้ก่อนเลยไหมเนี่ย สี่สิบนาที อันนี้สี่นาที โอเคสี่นาที อันนี้หนึ่งนาที <coughs> วันนี้อัพอะไรได้บ้าง อันนี้อัพได้ อัพยิงดีไหมเอ่ย ยิงถ้าอัพยิงใช้เวลาหกชั่วโมง อันนี้สิบหกชั่วโมง เลเวลสองเลยจะนะ หกนาทีในการอัพ สามชั่วโมง เลเวลสองสอง สี่สิบห้านาทีนะครับ นี่อัพแล้ว รางวัลห้าแสน แต่ยังขาดอยู่อีก แสนกว่าโอเค เราต้องอัพ ฐานเลยดีเนาะ อัพที่เก็บมานาก่อนดีไหม โอเคโจมตีต่อ ที่นี่ใช้สามลำอีกดีไหมเนี่ย ยังมี ใช้ทั้งหมดกี่ลำนะห้าลำใช่ไหมเนี่ย ฝึกเพิ่ม รอบต่อไปจะเป็นการโจมตี ได้สี่หมื่น กำแพงเหล็กกล้า อันนี้ก็คือจะโจมตีได้ถึงหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้จะต้องใช้อย่างน้อยเลเวลเจ็ด ฐานศาลา เลเวลเจ็ดน่าจะมีปลดล็อกอะไรเพิ่ม อืม ลำหนึ่งยังไม่น่าจะได้ อย่างน้อยต้องสองลำ สองดาว ฝึกเพิ่ม ตอนนี้บอลลูนมีอยู่ สองลำ ศาลาเลเวลแปด น่าจะ ไม่น่าทันในสองวันนะเนี่ย เก็บเป็นเพชรเลยก็แล้วกัน โอเค ได้มาเป็น สี่ร้อยยี่สิบสี่ ขาดอีก หก ไม่ใช่ หก เจ็ดสิบหก ใช่หรือเปล่า สาม โอเค ใช่ ขาดเจ็ดสิบหกเพชรในการได้ ในการได้ อ่า ห้องช่างเครื่องเพิ่ม ห้องก่อสร้าง โอเค มันลูนมีอยู่ สามลำ เอ้ย สี่ลำ อีกลำหนึ่งรอก่อน แปด หก ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค หรือว่าเราจะไปหาคนก่อนดีสักคน เก็บดาวให้ครบ โอเค เดี๋ยวคนนั้นยังไม่ติดดาวด้วย ตอนนี้เอา หามาหน้าก่อนดีกว่า ที่นี่ได้ แสนสอง น่าจะพอ เอานี้ละ ห้าลำ บุกโจมตี หนึ่ง
<laughs>
ต่อไป สร้าง เมด ได้ โอเค มารับเลย แล้วก็อัพเลย สองชั่วโมง มีพื้นที่รับอีกนิดหน่อย ต้องทำอย่างน้อยสามขวด หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อ๋อ อัปเกรดได้ด้วย อืม โอเค วิจัยสามารถอัปเกรดได้ด้วย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ดูด้านหลังเลย โอเค โอเค ตอนนี้เหลืออัปเกรดอะไรบ้าง อัปเกรดนี่แหละ ยิงตอนอัปเกรดก็เหลือสองแสน อืม เลย <coughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป Clash of Clans ใน part ที่ สามสิบ แล้วก็ขณะนี้เวลา หก โมงเช้า ยี่สิบแปด นาทีเวลาอัด โอเค ก็ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ในวันพรุ่งนี้ ไป